อ้าวตายไปดิครับน้อง ตายไปดิ ตายไปเลยไหม ตายไปเลยอันนี้ตาย
Autonomy is an illusion.
เมื่อคุณเล่นเกม League of Legends และคุณต้องการ skin แบบของมันต้องมี ต้องการเติมเงินแบบถูกดีและรวดเร็ว วันนี้ขอแนะนำ Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% ด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไป หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆ ที่แฟนเพจ Richmanshop เติมเกมราคาถูก และ IG Richmanshop นะครับ เพียงให้เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเลือกชำระเงินได้เลย สแกนจ่ายเงิน เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมทั้งเติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%เติมได้วันนี้ที่ Richmanshop ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวของสกิน Final Boss Veigar นะครับ ซึ่งจะเป็นในเวอร์ชั่นของ Mythic Chroma นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าในเวอร์ชันนี้นะครับผมเพื่อนๆนั้นจะต้องทำการสุ่มในกิจกรรมของ Arcade ก่อนนะครับ ซึ่งเขาบอกเลยว่าราคานั้นก็ไม่ใช่ถูกเลยล่ะครับ ดังนั้นนะครับผมตอนนี้ยังคงทันนะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะไปเติมที่ Richmanshop แล้วก็สามารถไปเติมกิจกรรมนี้กันได้เลยนะครับ ส่วน rune นะครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผลจะออกมาเป็นยังไง โหดขนาดไหน สวยงามขนาดไหนสำหรับสกินนี้เราไปดูกันเลยครับ
หนูมาทำไมลูก หนูเป็นผู้หญิง หนูมาทำไมลูก เดี๋ยวก็โดนพี่ตบหัวทิ่มหรอก ไป
Welcome to Wild Rift.
หลายคนจะอัพหนึ่งนำนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่คนอยู่ดี กันกลางไว้
First blood.
เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย
Enemy slain.
ของจริง เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
Ally slain.
โอ้ ไม่น่าจ่ายแฟตไวไปหน่อย น่าจะได้ But it's okay bro I'm not blaming you เออเดี๋ยวน้องน้องน้องเบาเบาเบา skill พี่ไม่มีน้อง น้อง skill พี่ไม่มี โอ้โหปวดอะไรขนาดนั้นก่อน ปวดอะไรขนาดนั้นก่อน น้อง เบาก่อน เบา
Been slain.
กดอะไรขนาดนั้น โอ้โห คนแบบขยันแบบมาจริงๆนะ แบบเหมือนมิดวอร์กูพูดตรงๆเถอะ เหมือนตอนนี้กูเล่นมิดวอร์ โดน
ไม่ตายได้ปะปะ
Have slain an enemy.
สวัสดีครับผม โอ้
The enemy
โอ้สวย
the dragon.
ยอด
Ally slain.
งาม โอ้โหแล้วกู ก่อนเลยอันดับแรกคือกูก่อนเลย
Double kill. Ally slain.
ตายดิ
You have slain an enemy. Top turret is under attack.
ลากได้ก็ ลากน้อง บนเป็นไปได้ปะวะ ยากอยู่นะ อะไรเพื่อนไม่เอาไม่เอา โอ้สลิปปะอย่าไปโดนสิ กลับไปดิ
Slain an enemy.
โอ้โหปัจจุบันเอ้ยเอ้ยเอ้ยปัจจุบันอ่ะจุมาอีแล้วมา ตายไปมึงอ่ะ
Slain.
โอ้มันสลบมันหลอกได้มันไม่โดนสองตัวได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยมันจะไอ้มันอ้อมันอ้ามันไม่โดนไอ้ เฮ้ยบ้านะ
Ally slain.
มันสมาอ้าอีอะอย่างนั้นได้ยังไงวะนั่นน่ะ เฮ้ยไม่ได้แม่มองเห็นนั่นน่ะมองเห็นอ่ะได้ได้ได้ โอ้โห ใครโอนมาให้100ฮะแจ้งด้วยฮะ ขอบคุณฮะ โอ้โห คนไม่ยุ่งมึงแต่ป้อมเลยนะลูก เฮ้ยเอาวะโลวะ เวนเอาป้อมมาดิ
Attack the turret.
ครับอันดับแรกก็ตายก่อนเลยแล้วกัน
Have slain an enemy.
อันดับแรกก็ตายก่อนเลยแล้วกัน เนาะตายแล้วกันเนาะ เอมาเต็มตัวตรงนี้เซ็ตไป เข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาเดินเข้ามา มันแฟดหรือเปล่าเนี่ยมันจะแฟดหรือเปล่าเนี่ยลองตีเอาลองตีมาโอเคสวย
Your team has slain
ยิ้ม
Enemy killing spree.
ยิ้ม
Enemy slain.
ยิ้ม สวย
Double kill.
ดัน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 
Enemy attack the turret.
เอาจับฟาร์มนะ สวยงามมากลูก ไป
First turret destroyed.
โอเค อันนี้พี่จีนเองนะไม่ใช่พี่บอสนะ แล้วจะเดินลากไปไหนเนี่ยกูลากไม่ได้ โอ้ย
มันจะพุ่งมามันจะพุ่งมา ตายไป อ้าวตายก่อน
Killing spree. Ally slain.
ก็ได้
Shut down.
เฮ้ยบ้านะ บ้านะเมื่อกี้โดนได้ยังไง มังกรอยู่ อุ้ยตายแล้วเหรอ skill หนึ่งตายได้นี่แปลว่าแรงละ แผ่นนี้ meta อะไรครับเหมือนเดิมครับ fighting APC โอ้มันจะไฟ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 ไฟไฟมันจะไฟมันจะไฟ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  ครับผมโอ้ได้กลับด้วยว่ะ ครับได้
You are on a killing spree. Ally slain.
อู้แรง อู้แรง ตาย โอ้รอด
Ally slain.
อยู่รอดอยู่
Turret is under attack.
เอาตาย
Turret lost.
บอกเลยเวก้ามันตัวไต่แรงจริงนะคุณดูถูกมันไม่ได้นะตัวมันไต่แรงจริงนะ ต้องเจอเวก้าแบบผมเนี่ยรับรองไม่มีทางโดนเด็ดขาดโคตรโหดโคตรเก่งโคตรอันตราย ตายไปแล้ว
You are unstoppable.
ขอโทษครับพี่
Enemy team has slain the dragon.
โทษครับพี่ ขอโทษครับผมขอโทษครับโอ้โหมันเหวี่ยงไปไกลไปนิดนึงอะลูก สวัสดีครับผมเอาละครับผมไป หูแรงนั่นน่ะ เฮ้ยอ่ะ เอ้ยเอาดิ ไม่มึงก็กลัวเอาดิเอาดิ มันไม่พอมันมีเกาะ
Double kill. Enemy rampage.
มันมี เกาะอ่ะดิได้ชัดดาวไปเลย
Shut down.
เฮ้ยบ้านะ
You have slain an enemy.
คนมีเป็นร้อยมึงเลือกอีกไหนกูอ่ะ กูเกือบตาย
Enemy is unstoppable.
ไม่ถึง อ้าวตายก่อน
Ally slain.
เฮ้ยสตาร์สิทธิ์ในสตาร์สิทธิ์แล้วก็ในสตาร์สิทธิ์อีกทีนึงแล้วก็ในสตาร์สิทธิ์อีกทีนึงอะไรวะเนี่ย
Enemy rampage.
ป๋า
Enemy is unstoppable. Have slain an enemy. Enemy double kill.
โอ้ย
Enemy is dominating. Enemy is dominating.
อันดับแรกปล่อยกูก่อนปล่อย กูเฮ้ย
You have been slain.
โอ้ชิต
Enemy slain.
อ้าวตายไปดิครับน้อง
Slain an enemy. Enemy is godlike.
เฮ้ย
Shut down.
เหยอะปะเนี่ยจะเหยอะปะเนี่ย
Enemy double kill.
ตายไปดิ
Is legendary.
ตายไปเลยเนี่ย
Enemy slain.
ตายไปเลยอันนี้ตายไปเลย
Double kill.
อันนี้ ไม่ต้องลุ้นอันนี้ตายไปเลย
You are on a killing spree. Shut down.
เตรียมตัวมีไฟบ้านลอยอีกแล้วฮะ
Rampage.
อุ้ย มันสวยกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ
Enemy slain.
มันเหยอะวะ
Enemy slain.
มันเหยอะ บึ้ม
Enemy slain.
พี่บอกเลยว่าพี่แรงมากพี่แรงแบบพี่แรงจริง โอ้แรงที่หายเลยวะ
Enemy turret destroyed.
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
Enemy turret destroyed. Ally slain.
บ้า โอ้โห
Unstoppable.
ยังอย่าเพิ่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 งจบอย่าเพิ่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 งจบถอยก่อนถอยถอยถอยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ ถอยถอยอย่าเพิ่งจบ
Ally slain.
ยังไม่ใช่เวลาถอยถอย
Enemy turret destroyed.
อย่าเพิ่งจบ โอ้โหตาจะบอด นกหนา ล็อกไปไปเนาะ
You godlike.
โคตรเวอร์เลย มุม
Slain.
มุม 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 แพ้ไม่ได้นะบอกเลยนะ
Enemy turret destroyed.
โดนเขาสวนครั้งเดียวตายหมดนี่เลยนะ ตายเพราะแทงอ่ะโอ้ไม่ตายเหรอ โอ้ยเวอร์ไปน้อง โอเคทำลาย minion ก่อน200ยังไม่แรงขนาดนั้นหรอก ตายแล้ว บ้านะ ขออนุญาตรับน้องหน่อยแล้วกัน โอ้โห
Ally slain.
shit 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 โอ้ shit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  โอ้โอ้โอ้
Enemy slain.
สตาร์ติดโอ้ อ้าวอ้าวแม่งทุกคนเลยรวมจากกู
Spree. Shut down.
โอ้โหผมแตกขอโทษครับพี่มันแรงยังวะ ป้อมไม่ระเบิดอ๋อขอโทษครับพี่ โทษครับพี่กันนั่นแหละครับพี่ บาลอนไหมพี่บาลอนครับพี่ สไลด์ครับพี่สักอย่างครับพี่เอาอะไรสักอย่างเลยครับพี่ พี่อุ้ยสโลว์อุ้ย อุ้ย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 แรงบุ๋ม อุ้ยแรงแรงอุ้ยแรงแรงแรง อันติไปเลยได้ไหมเนี่ยกูรำคาญ กูอันติใส่เลยได้ไหม
Enemy turret destroyed.
กูขอแบบอันติจังๆหนักสักตัวได้ไหมอ่ะ อ้าว
Slain an enemy. Attack Baron.
อ้าว อ้าว มาอันติใส่ใครสักคนเลยดีกว่า300ครับ ดูว่าใครจะตาย
Ally slain. Shut down.
อุ้ ยกำลังจะตีใส่นี่เลยโอ้โห
Victory!
อ่ะ